มาค่ะ มาชมต้นไม้สวยๆงามๆด้วยกัน ต้นนี้ชื่อต้นอะไรคะ น้องเขาชื่ออะไร เพื่อนๆคะ ใบเขาสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ ชื่อหยกอะไรนะ น้องหยกอะไรไม่รู้ มันจำเรายิ่งสั้นอยู่ เรา เลยไม่รู้ว่าน้องหรือว่าต้นหยก หยกเรียกทรัพย์ใช่หรือเปล่าคะ เขาชื่อว่าหยกเรียกทรัพย์หรือเปล่า น่าจะแบบนี้นะ แต่น้องเขาสวยมาก เวลาที่เขาต้นโตเต็มที่แล้วเขาจะสวยนะ ตามที่เราเคยเห็นแต่เรายังเลี้ยงไม่ได้สวยได้โตขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆ แต่ตามที่เห็นนะต้นที่น้องใหญ่ น้องเขาจะสวยมาก ต้นหยกเรียกทรัพย์นะคะ แล้วเราจะตั้งชื่อให้เขาแบบนี้ก็แล้วกันผิดพลาดประการไหนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับชื่อน้องเขานะคะ เราจะพยายามเลี้ยงเขาให้โตให้สวยๆเหมือนกับที่ เราเคยเห็น ที่เขาเลี้ยงกันนะคะจะพยายามค่ะแล้วจะเอามาเพื่อนๆดูอีกรอบนะคะ ช่วงนี้น้องเขาโตได้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ